รีปลายทางกรุงเทพ ชานชาลาที่ 3 นะครับ
ขบวน 318 นะฮะ ลพบุรี-กรุงเทพ ดีเซลรางนะครับผม
ที่นี่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยา ชานชาลาที่ 3ขบวนรถธรรมดาชานเมืองขบวนที่ 318 จากลพบุรีปลายทางกรุงเทพ
โอเค 318 ได้สัญญาณออกแล้วนะครับผม